ฮิปโป ออดิโอ เอาท์เล็ทสาขาเมืองไทยเอาท์เล็ทจังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับ วันนี้ผมจะพามาดูชุดต้อนรับลมหนาวครับ จะเป็นชุดสองคูณสองนะครับ ในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ในชุดก็จะประกอบด้วยตู้เสียงกลางนะครับ ตัวนี้เป็นตู้แขวนขนาด สิบสอง นิ้วดอกข้างในจะเป็นแหลมจรวดของ เอ็น พี อี รุ่น ที เอ ตองหนึ่งนะครับ ส่วนเสียงกลางนะครับจะเป็นของกิฟหนึ่งสองสี่ห้านะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถแขวนได้ตั้งได้นะครับ ถ้าตั้งก็จะมีลูกยางนะครับ ส่วนแขวนก็จะเป็นสลักลูกปืนมาให้นะครับ มาดูซับเบสจะเป็นตู้ซับเบส สิบแปด นิ้ว สูตรเทอร์โบนะครับ ชุดเครื่องปรุงก็จะมี TADA Fancy สี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นมิกเซอร์ สี่ channel สอง ช่องไมค์หนึ่งคู่สเตอร์นะครับ cross เป็น cross สองทางนะครับ ของ ไมค์ เอ็น พี อี รุ่น วี เอ็กซ์ สองสองสาม ถัดมาก็จะมีขยาย TADA นะครับ รุ่น เอช แปดร้อย นะครับกำลังวัตต์ถ้า แปด โอห์มจะอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ส่วน สี่ โอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ วันนี้เราจะขับแบบ สี่ โอห์ม เรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ
จริง ทุกทุกสิ่งฉันจึงทำทีวี รู้เห็นว่าผัวเธอมี ไม่รู้จะทำไงดีเพราะตัวฉันนี้รักเธอแล้วหมดใจ กรรมของไอได้เป็นของเธอได้มาบอดพิพานกรรมของไอได้เป็นของเธอได้มาบอดพิพานได้ฮักกันสนี
เป็นไงกันบ้างครับ เสียงของชุด สองคูณสอง โปรโมชั่นดีๆ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากลองฟังเสียงหรืออยากลองเล่นดูเข้ามาได้นะครับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทยเอาท์เล็ทจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ